สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมียำรวมนะครับผมยำรวมมิตรนะครับ
ยำทะเล
มีทั้งหมึกมีทั้งกุ้งนะครับ ผมมีทั้งวุ้นเส้น มีทั้งเส้นมาม่านะครับผมแล้วก็มีหลายอย่างนะครับ
โอ้
ผมที่ใส่รวมลงไปนะครับ
ทำไมชอบเอามามั่วๆอย่างนี้พี่เกม
เอา ของรู้ไหมอะไรที่มันมารวมๆกันแล้ว มันจะมี ความอันนั้นก็อร่อยอันนี้อร่อย
มันจะมีความเละ
อ่านะครับผม
<laughs> เพราะมันสุนกัน
และนี่คุณผู้ชมเรามีคอหมูย่างนะครับผมนี่
โอ้ย มันแซ่บ
นัวมากวันนี้มากินกับยำครับผมมาลุยกันเลย
น่ากินมากเลยยำอ่ะ
นี่ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วครับผม
โอ้
ลุยเลยลุยเลยมา เอาช้อนนี่ครับผม
ซ่อนบ่คือดอกกินเส้น
เออซ่อมมัน <laughs> มาแซ่บๆไปกันครับผมมาเลยนะครับผมผมจะกินคอหมูย่างก่อนเลย โอ้ยอย่า
อยาก อยากกินมาม่า
จิ้มก่อนจิ้มคอหมูย่างก่อน นุ่มมาก
ยำเด็ดยำเด็ด
นุ่มมากมาก
โอ้โหทำไมกุ้งมัน
กุ้งตัวเล็ก อืม
จะหวานนะ
อร่อยมาก อืม ยำคุณผู้ชมไม่ค่อยได้กินยำหรอกส่วนมากผมจะตำ ยำไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ผมอะ
มันไม่แซ่บเหมือนตำไหม
นะ
ตำแซ่บกว่า
ตำมันแซ่บเนาะ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
อือหือ มีทั้ง
ไอ้เล็ดไง
เล็บมือนางด้วยมีด้วยไส้กรอกก็มีครับ อืม อร่อย กรุบเลยวุ้นเส้นนี่
อืม สับสับ
ผมชอบวุ้นเส้น
อืมพออันเกินงั้นอะ
นะ
ไปเก็บวุ้นเส้นผมมาม่า
อืม แต่มาม่ามันมันเลยมันมายำอ่ะ
ใช่ผมชอบวุ้นเส้นมันลื่นๆชอบกินเส้นมาม่าว่ะ
เส้นเส้นไวๆ แต่ผมชอบกินวุ้นเส้น กินก๋วยเตี๋ยวผมไม่ชอบกินวุ้นเส้นเพราะว่ามันลื่นคอดีคุณผู้ชมมันนุ่ม
อ่ะมันมักอย่างมันมันหวานๆแล้วว่ะ
บอขามักแต่
อ๋อ
<laughs> แต่วุ้นเส้นนะเวลาเรากินกินก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมผมจัดฟันไงถ้าคนจัดฟันจะรู้ว่ากินเส้นเล็กเนี่ยมันจะ
อ๋อมันกินยาก
มันจะไปติดอยู่ตรงซอกนี่แล้วมันก็จะ มันก็จะไปติดอ่ะ
อันนี้มันลื่นเนาะกินง่าย
อ่าถ้าถ้าวุ้นเส้นมันนุ่มไงคุณผู้ชมมันจะไม่ค่อยติด อืม ลูกชิ้นก็เยอะ
โอ้ย แป๊บเดียวเต้นหมด
ขนาดขนาดซ่อมนะคุณผู้ชมยังยากขนาดนี้ครับผม
เอาไปเกมเต้นผมหมด เกลี้ยงเลย
แล้วแต่
แป๊บเดียว
แล้วแต่
กินไปสองสามคำ อืมยังมีเครื่องอยู่อันนี้อร่อยไหมเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ชิมเลย
เริ่มกินหมูแล้ว
เขาย่างยังไงทำไมมันนุ่มกว่าที่เราทำเองอะ ทำกันจะได้อะ เราทำเองนี่ไม่ไม่เคยแบบนุ่มขนาดนี้นะเหนียวนุ่ม
อื้อหือ
แหม แซ่บ บ่ไหวแล้ว <laughs> นี่เลยครับ
เขาเขาหมักหรือเปล่าหมักให้นุ่มอืม
หมักเหรอ อ๋อ น่ามีสูตรหมักเขาแหละ
หรือว่าอบอง <coughs> หมูอบองอ่ะ
เราก็หมักนะแต่มันไม่นุ่มเท่าของเขาอ่ะ <laughs> จริง
เขาจะมีสูตรแล้ว น้ำจิ้มแจ่วคุณผู้ชมเด็ดมาก
กุ้งจิ้มแจ่ว
อืม
เฮ้ย แซ่บ
ผีบ้าก็จะ นั่นแหละคุณผู้ชมผีบ้าก็จะชิมไปเรื่อยนะครับผม
คนเรามันต้องลองกินทุกอย่าง
นั่นแหละเขาเรียกว่าผีบ้า อืมดูเส้นพี่
โอ้ยเส้นมาม่าผมอยู่นี่นี่
อืม มัน
อือหือสองน้ำจิ้ม
ก็บอกไงอ่ะของอร่อยกับอร่อยมาชนกันมายิ่งอร่อยไปใหญ่อืม
ว่าแต่ผมมากคุณผู้ชม <laughs> ทำเองบ้างไงเห็นไหมล่ะ
อือหือ ครับ
อันนั้นก็ล่ะ <laughs> ทำกินแปลกๆมันมักอร่อยอยู่แล้ว
อืม ตักไปดิ น้ำมันกระเด็นเดี๋ยวเข้าใจหรอก คุณผู้ชมแซ่บ หมูก็นุ่ม ยำก็แซ่บ
จี๊ด
อันนี้ใช้มะนาวนี่ไงมะนาวสวนไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ใช้น้ำนบไอ้น้ำน้ำส้มอะไรนะที่เขาทำยำกันแล้วเขาไม่ได้ใช้มะนาวสวนอ่ะมันจะไม่อร่อย มันออกเปรี้ยวๆ
ส่วนมากเขาใส่น้ำส้มสายชูอ่ะ
อ่าใช่แต่นี่ดูดิมะนาวมันเป็นลูกคุณผู้ชมมันหอมไง
คือโชว์ให้รู้เลยว่าอร่อยจริง <laughs> มะนาวมาทั้งลูก
นี่แหละ วัตถุดิบต้องเป็นของธรรมชาติ ของ
ไปซื้อร้านส่วนมากเขาจะเอาใส่แบบโถไว้ไอ้น้ำน้ำอะไรนะที่เขาใส่น้ำยำอ่ะ
ใช่ อันนี้แบบเราแบบสุดยอดเลย ของสดใหม่ อืม
ชอบกินอะไรสดๆอยู่นะพี่เกมนะ
สดทุกอย่างครับผมไม่เคยใส่ถุง
ชอบกินของสดอะ คือไปซื้อแล้วก็จับมาเลยบอใส่ถุง
ถูกต้องถูกต้องไม่ต้องเพราะว่าลดโลกร้อน
โอ้ย สุดยอดเลยคนดีเนี่ย
อืม สุดยอด เอาถุงผ้าไปกระทายไปงดถุงครับผม
อ่ะ
ไอ้นนท์มองหน้าคุณผู้ชม
บ่เปลืองบ่เปลืองบ่เปลืองไงบ่
ไอ้นนท์มองหน้ามันต้องคิดอะไรแน่
ไม่ไม่ก็ไม่เปลืองดี ถุงผ้า
ก็ประหยัดไง พอลดโลกร้อน
แต่ก็แต่ก็บอใจดีกว่า ไม่ให้ดีกว่าให้มือดีกว่า
เจ็บ เจ็บมือ หิว
นั่นแหละ ก็ยกมาเลยได้ไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาซัก
ซื้อเยอะไงซื้อเยอะ จับมาไงเยอะแยะ
อ๋อ ใส่รถมา
ตักง่ายมันคำใหญ่ๆเขาทางนี่
มันตักไก่กันเนี่ยมันตักไก่กันเนี่ย
ตักมันยากยังเลยนะ
ตักไก่ไอ้กันเนี่ย
อันนี้ก็ยังไม่ได้เครื่องแล้วนะเนี่ย
เส้นหมดแล้ว
หมดแล้ว ใส่น้อยเดียว
นี่เลย ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา
มันเลยนะ
แล้วยุ่มมันมาเต็มเลยไอ้ เนี่ย
มันสามชั้น
มันเนี่ยเป็นมันเหรอ
เออกินไหมเถอะน้ำอ้วนอืม
ตัวเองก็มาเอาอ่ะ
จะทิ้งทำไมอ่ะ เราไปกิน
เนื้อเนี่ย
มันนี่มันอร่อยกินเถอะไม่เป็นไรหรอก
พูดมาได้ตัวเองไม่กินจะเอาคนอื่น
วัยรุ่นอ่ะคุณผู้ชมมันย่อยง่าย เล่นกีฬาอยู่อะไรอยู่มันเผาผลาญง่ายกว่าคน อายุเยอะกว่า
เอาง่ายคือผมสูงผมอ้วนยาก เอางี้เลยคือพี่เกมเตี้ยพี่เกมอ้วนง่ายเอาง่ายๆเลย เฮ้ยจริงอ่ะเอาจริงอ่ะ น่ะ มันเหมือนแทงน้ำอ่ะ
อะไร
ยิงแทงน้ำมันใหญ่มันก่อนมันก็เต็มยาก
ให้มาเต็มก่อน
อ๋อแทงน้ำมันสั้นมันก็เต็มเร็วไง
ไข่นะ อย่าไปเชื่อมนะคุณผู้ชมผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะ
ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบครับ ยิง ผมมีร้อยแปดสิบกว่า ยาขอกิน
ฟันหล่อเขาไม่ให้เป็นหรอกในแบบ
ฟันหล่อกับใส่ฟันปลอมเลย
เดี๋ยวไปรุด
บุรุษดอกเจาะหลักเอากัน
สมมติว่าสัมภาษณ์คือคุณผู้ชมนักข่าวสัมภาษณ์ พูดไปพูดไปฟันหลุดฟันหล่อเงี้ยโอ้ย
เรื่องธรรมชาติคนจะฟันหลุดนะมันก็เป็นทุกคนอยู่แล้วเดี๋ยวผมแค่ไปก่อนคนอื่นสี่หนึ่งแค่นั้นเอง
นั่นแหละมันก็ไปก่อนนะครับไม่ให้เป็นดารา
ขนาดฟันหล่อสาวยังจีบอ่ะ จิบเอ้า
โรงเรียนมันมีไข่แล้วไม่จะจะอี
มันมันมันหล่อไง
มีแต่อย่างนี้คุณผู้ชม
เรื่องเขาบรอเขาจีบให้อ่ะทางก่อน โรงเรียนเป็นคนหล่อเยอะแยะ แต่ผมเป็นหนึ่งในนั้นไงเขาเลยจีบ <laughs> ไปผมเป็นแล้วดิ
ถ้าเป็นถ้าผมเป็นเพื่อนนะนะคุณผู้ชมผมไม่ขอมีแฟนตลอดชีวิต
โอ้โหโอ้โห
ถ้าไม่อย่างเงี้ย ผมอยู่เป็นโสด จริง
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้หรอกงั้นทำไม่ได้ครับ ต้องมีต้องมีแฟนอะ
ผมไม่เอา
เรียนเรียนรู้ไง
ถ้าถ้ามีแบบนี้เดี๋ยวคนเดียวในโลกคุณผู้ชมผมมาขอตาย
โอ้โห
โลกนี้เหลือคนเดียวนะผมไม่อยู่จริง
มีคนรุมล้อมอ่ะแต่
ๆผมขอแบบบวชเป็นตลอดนี่ดีกว่า ตัดกิเลส
ขี้โมโหจ้าใจดูดิ
ก็หมายถึงไม่แล้วคนสุดท้ายในโลกนี้ผม ไม่เอา
คนสี่ไปจีบเลยเลย
ไม่เอา
เอากะ
เอามาก็เป็นภาระ
แล้วอะไร แฟนหรอ
ความรอกินไม่ได้หรอก
ตัวเองหล่อก่อน
รอ
หมดกันเนี่ยไอ้ เยอะมากเลย
ไม่เป็นไรไม่หมดไป เดี๋ยวพี่เก็บไว้กินกับน้ำมันเย็น
นะครับ อากาศร้อน
พี่ยังซื้อนี่มานะ ขาไก่เดี๋ยวต้มใส่อีก
อ๋อ
หมูก็ยังเหลือพอดีเลย
ข้าวโพดนั่นเดียว
อากาศมันร้อนนะผู้ชมติดน้ำลำไยครับผมช่วงนี้ น้ำลำไยมันเป็นบุญอ่ะ
แล้วมันจะกินมันดีไอ้
ให้น้องเนี่ย
หนังจองนะ
น้องนั่งรอ
เนี่ย อ่า
เมื่อกี้มันก็กินนี่ไปแล้วเหรอใช่เหรอ
ไม่อิ่มที่ไหนล่ะ
มากินข้าวตอนเย็นเอา อืมอร่อย อร่อยมาก
มันมีให้กินหลายอย่างเนี่ยยำเครื่องเยอะ
อืม ข้าวเยอะมาก
เครื่องมันเยอะก็กินนะ
อืม หมูอร่อย อร่อยแบบมาชนกันครับ
แซ่บอ่ะออกมามันแซ่บ
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบเจอกันในวันต่อไปนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินของแซ่บๆด้วยการยำนะครับผมยำรวมมิตรนะครับรวมจริงๆคุณผู้ชมรวมความอร่อยอยู่ได้ในถาดนี้เลยแซ่บมาก
เดี๋ยวว่าจะเอาพี่เกมไปรายการแรปเปอร์นะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้รัวบ่อยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
หมูอร่อย เอาให้น้องอาจินดู
ยำ